สวัสดีครับ ผมนายกรกฎยังสุขเกษมเลขที่ 10 และนายภัทรพงศ์ มั่นปาน เลขที่ 9 จากม.6/1 จะมาแก้แบบทดสอบเก็บคะแนนเรื่องแม่เหล็กไฟฟ้าครั้งที่ 3 ครับผม จากข้อที่ 6 นะครับ โจทย์ถามว่าเครื่องกำเนิดไฟฟ้าประกอบด้วยขดลวดหมุนในสนามแม่เหล็ก แรงเคลื่อนไฟฟ้าจากขดลวดของเครื่องกำเนิดไฟฟ้า จะเกิดขึ้นมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับสิ่งใด 1. กระแสไฟฟ้าในขดลวด ข้อนี้ผิดนะครับ เพราะว่ากระแสไฟฟ้าเป็นผล ไม่ใช่แรงยึดเหนี่ยว 2. จำนวนรอบของขดลวด ข้อนี้ถูกนะครับ เพราะว่ายิ่งรอบเยอะยิ่งความดันสูง 3. ความเข้มของสนามแม่เหล็ก ข้อนี้ก็ถูกครับ เพราะว่ายิ่งมีความเข้มเยอะความดันก็ยิ่งสูงขึ้น 4. อัตราเร็วในการหมุนของขดลวด ข้อนี้ก็ถูกครับ เพราะว่ายิ่งหมุนเร็วยิ่งมีความดันครับ ข้อใดที่ถูกต้องที่สุดนะครับ โจทย์ข้อนี้จึงตอบงองูครับ 2 3 และ 4 อันนี้โจทย์ข้อที่ 13 นะครับ ถามว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดใดที่ทำงานโดยอาศัยกฎของฟาราเดย์นะครับ ข้อที่ 1 ครับ หม้อแปลงไฟฟ้า ข้อนี้ถูกนะครับ เพราะใช้การเหนี่ยวนำแม่เหล็ก ก็คือตามกฎของฟาราเดย์เลยนะครับ 2. เครื่องกำเนิดไฟฟ้า ถูกนะครับ เพราะว่าหมุนขดลวดให้เกิดแรงเหนี่ยวนำ แกลวาโนมิเตอร์นะครับ ผิดครับ เพราะว่าใช้วัดกระแสนะครับ ใช้แรงแม่เหล็กไม่ใช่การเหนี่ยวนำตามกฎฟาราเดย์นะครับ 4. มอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรง ผิดนะครับ เพราะว่าทำงานด้วยแรงแม่เหล็กที่กระทำต่อกระแส ไม่ใช่กฎของฟาราเดย์ ข้อที่ถูกต้องก็คือ ข้อ 1 กับ 2 ครับ ในตอนที่ 2 นะครับ เป็นตอนของตอนตอบคำถามนะครับ 1 นะครับ จงเขียนลูกศรเพื่อแสดงทิศทางของสนามแม่เหล็ก และเขียนทิศของกระแสไฟฟ้าที่ไหลในเส้นลวดนะครับ ข้อ 1.1 นะครับ ก็จะเห็นว่าขั้วเหนือนะครับ มันพุ่งเข้าหาฝักแม่เหล็กนะครับ ทิศของ B เดิมก็จะเป็นพุ่งขึ้นครับ ส่วนเดลต้า B นะครับ ก็ดูจากทิศทางของ V นะครับ มันพุ่งออกจากฝักแม่เหล็ก ก็จะเป็นเดลต้า B ลดลงครับ เลยทำให้ทิศของเดลต้า B นั้นพุ่งลงครับ ตรงข้าม ทิศของ BI นะครับ ก็จะตรงข้ามกับเดลต้า B เสมอ เลยกลายเป็นพุ่งขึ้นครับ เลยได้เป็นทิศของ I ก็คือทวนเข็มนะครับ ข้อ 1.2 นะครับ ขั้วเหนือนะครับ ก็จะพุ่งออกนะครับ ลงมาหาฝักแม่เหล็กนะครับ ทิศของ B เดิมก็จะกลายเป็นพุ่งลงเดลต้า B นะครับ ก็ดูจากทิศของ V ก็พุ่งออกจากฝักแม่เหล็กอีกแล้วก็กลายเป็นลดลงครับเดลต้า B ลดลง คราวนี้ทิศของเดลต้า B ก็เลยกลายเป็นพุ่งขึ้นนะครับ และทิศของ BI ก็ตรงข้ามกับเดลต้า B ครับ เลยกลายเป็นลดลง คราวนี้ได้ทิศของ I ก็คือตามเข็มครับผม ขอบคุณครับ
3นะครับ ข้อที่ 1 ขดลวดอันหนึ่งมีลวด1,100รอบ คือ N นะครับ ถ้าเคลื่อนขดลวดนี้ออกจากบริเวณขั้วแม่เหล็ก ซึ่งมีฝักแม่เหล็ก5คูณ10ยกกำลังลบ3เวเบอร์ ไปสู่บริเวณที่มีฝักแม่เหล็ก2คูณ10ยกกำลังลบ3เวเบอร์ ตรงนี้นะครับเราสามารถรู้ delta Q ได้นะครับ ซึ่ง delta Q เท่ากับ3คูณ10ยกกำลังลบ3เวเบอร์นะครับ ในเวลา 0.01 วินาที ตรงนี้คือ delta T นะครับ ผมจะแทนค่าเป็น 10ยกกำลังลบ2จงหา EMF เหนี่ยวนำในขดลวดนะครับ ใช้สมการคือ EMF เท่ากับ N คูณ delta Q ส่วน delta T นะครับ แทนค่าเลยครับ N เท่ากับ 100 delta Q เท่ากับ3คูณ10ยกกำลังลบ3 delta T เท่ากับ 10ยกกำลังลบ2นะครับ 100 นะครับ เราสามารถทำให้เป็น 10ยกกำลัง2ได้นะครับ แล้วก็ตบ 10ยกกำลังลบ2ขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็จะเป็น3คูณ10ยกกำลังลบ3คูณ10ยกกำลัง4นะครับ จะเท่ากับ 30 นะครับ ข้อที่ 5 นะครับ หม้อแปลงเครื่องหนึ่งมีขดลวดปฐมภูมิ 200 รอบ คือ N1 นะครับ มีขดลวดทุติยภูมิ 500 รอบ คือ N2 นะครับ ต่อกับแหล่งจ่ายไฟฟ้ากระแสสลับ 230 โวลต์ คือ V1 นะครับ ถ้าใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ต่อกับขดลวดทุติยภูมิมีกำลังไฟฟ้า 500 วัตต์ คือ P2 นะครับ จงหากระแสไฟฟ้าที่ผ่านเครื่องใช้ไฟฟ้านี้คือเขาหา I2 นะครับ และหม้อแปลงตัวนี้เป็นหม้อแปลงชนิดใด เราจะสังเกตได้จาก N2 ที่มากกว่า N1 นะครับ จึงรู้ได้ว่าเป็น step up นะครับ จากนั้นเราจะหา ตรงนี้ต้องการหา I2 นะครับ แต่เราจะหา V2 ก่อน จากสมการ N1 ส่วน N2 เท่ากับ V1 ส่วน V2 นะครับ แทนค่าเลยครับ N1 เท่ากับ 200 N2 เท่ากับ 500 นะครับ V1 เท่ากับ 230 V2 ต้องการหา จากนั้นจัดรูปย้ายข้างจะได้เป็น V2 เท่ากับ 230 คูณ 500 ส่วน 200 นะครับ คิดเลขออกมาแล้วจะได้ 575 นะครับ จากนั้นเราจะหา I2 ในสมการ I2 เท่ากับ P2 ส่วน V2 นะครับ P2 นะครับคือ 500 V2 ที่หาได้นะครับ เมื่อกี้คือ 575 หารกันแล้วได้ 0.869 นะครับ ปัดเป็นประมาณ 0.87 แอมป์ครับ ขอบคุณครับ